สวัสดีค่ะ เจอกับพี่กิกกี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะขอมาเล่าเรื่องอื่นนอกจากเรื่อง Group Discussion กับ Final Interview บ้างละกัน ก็คือเหตุการณ์ที่น้องๆมักจะเจอนะคะในการสอบสัมภาษณ์รอบสุดท้ายนะคะ โดยเฉพาะสายการบินยกตัวอย่างนะคะ ก็คือสายการบินสีม่วงนั่นเองนะคะ ที่หลายๆคนกำลังรอกันอยู่นะคะสำหรับข่าวดี ก็จะมีไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นเรื่อง 7 วัน 7 scenario ละกันค่ะ พี่จะแชร์เป็นวันละ scenario นะคะ เริ่มจาก scenario แรกที่เขามักจะถามนะคะ อาจจะมีการยกตัวอย่างให้น้องลอง role play ดูนะคะ ว่าน้องสามารถที่จะแสดงแล้วก็สามารถพูด แล้วก็บอกผู้โดยสารในสถานการณ์นั้นๆ ได้หรือไม่ สถานการณ์ของวันแรกวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการที่เราจะเจอผู้โดยสารบางคนค่ะ ที่เขานะคะตั้งใจที่จะเดินไปรอบๆ cabin ลองฟัง scenario ก่อนนะคะ เดินไปรอบๆ cabin แล้วก็พยายามจะเปิดช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะของคนอื่น ถ้าลองฟังนะคะ หนูจะเริ่มมีต่อมเอทำงานแล้วว่า เอ๊ะ มันแปลกๆไหม นะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นในหลาย ๆ สายการบินนะคะ ถ้าใครนะคะได้บินช่วงนี้เนาะ อย่างพี่กิ๊กกี้ก็เพิ่งกลับมาจากฮ่องกงนะคะ ก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ มันจะกลับมาเป็นช่วงๆ ตอนสมัยที่พี่เป็นแอร์มันก็จะมีเนาะเขาเรียกว่าแก๊งลูกหมูอ่ะ เออ แก๊งลูกหมูมันคืออะไร มันก็คือจะมีเป็นแก๊งอะค่ะ ที่เขาอะค่ะจะรวมตัวกันบนเครื่องนะคะ จะมีบางส่วนอยู่บน BC นะคะ ก็คือเป็นไปอยู่เอาตรง Business Class แล้วก็มีตรงบางส่วนนะคะที่ปะปนกับ Class EY ก็คือ Economy Class แล้วเขาจะทำอะไรนะคะ เขาจะรอจนเราหลับค่ะ แล้วเขาก็จะไปเปิดดูสัมภาระของเรา ซึ่งพี่ตัวพี่กี้นะคะ เคยเจอใน flight ของพี่กี้เองค่ะ เป็น flight เซี่ยงไฮ้ซึ่งส่วนมากนะคะจะเกิดใน flight ที่มีปลายทางนะคะ เป็นปลายทางที่นักธุรกิจนะคะ แล้วก็คนที่มักจะเป็นคนที่ไปทำงานนะคะ เป็นเจ้าของบริษัททำงานนะคะ จะบินไปตรงนั้นเยอะ เช่นเซี่ยงไฮ้ ปักกิ่ง ฮ่องกง เดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นฉงชิ่งฉางชาเซินเจิ้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ซึ่งใน flight ที่พี่เจอเนี่ยก็จะเป็น flight กรุงเทพค่ะไปเซี่ยงไฮ้ ตอนนั้นที่เจอคือจับได้บนเครื่องเลยนะคะ แต่ว่าที่แปลกก็คือไม่สามารถที่จะเจอว่าของเขาเอาไปไว้ไหน แต่ตอนจบนะคะก็คือเอาของซ่อนไว้ข้างใต้เบาะค่ะ บางทีก็ไปแอบไว้ในห้องน้ำแต่อันนี้ก็คือจับได้นะคะ เพราะว่าของผู้โดยสารหาย แล้วผู้โดยสารที่โดนขโมยเป็นผู้โดยสารญี่ปุ่นข้างหน้าด้วยนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นมานานแล้ว แล้วก็มันก็เงียบหายไปสักพักหนึ่ง แต่ปัจจุบันนะคะมันได้กลับมาอีกแล้วค่ะ ซึ่งไอเหตุการณ์พวกนี้ค่ะ มันก็มักจะเป็น scenario ที่ กรรมการนะคะอยากจะนำมาถามเรา เพราะว่าเนื่องจากเราจะเป็นลูกเรือเราก็จะต้องเจอ อาจจะไม่ใช่เป็นแค่ของสายการบินบางสายที่ถามนะคะ แต่ว่า scenario แบบนี้มันเจอได้ในหลายสถานการณ์ เพราะว่าหลาย ๆ สายการบินก็มีไปบินไป เซี่ยงไฮ้บินไปปักกิ่งบินไปฮ่องกงเช่นกัน ทีนี้ค่ะ เราลองดูนะคะว่าเราจะจัดการยังไง เวลาที่เราเจอกับสถานการณ์แบบนี้ ก่อนอื่นเลยนะคะ เนื่องจากเราต้องเข้าใจนะคะว่ายังไงเราก็ยังเป็นลูกเรือเราไม่สามารถไปอนุมานได้ หรือไม่ไปตัดสินเขาได้ว่าเขาจะมาขโมยหรือเปล่า หรือเขาตั้งใจจะทำแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งอะค่ะ ก็คือ เราอะอนุมานไปก่อนเอง แล้วพอการอนุมานไปก่อนเนี่ย มันทำให้เขารู้ตัว เพราะเขาก็ไม่ทำ แล้วเขาก็จะมา point เราว่า โอ๊ยทำไมแบบ you treat ฉันแบบนี้ ฉันอุตส่าห์แบบซื้อตั๋ว BC หรือฉันอุตส่าห์ซื้อตั๋ว EY อะไรก็แล้ว แต่ทำไมคุณ treat ฉันแปลกมาก อย่างนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลาย ๆ ครั้งนะคะ ก็เลยจะต้องมาลองให้น้องๆลองคิดดูเนาะ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยจริงๆ มันเกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เขาอะค่ะ ก็จะรอจังหวะที่ทุกคนนะคะหลับ หรือว่า มัน flight มันเงียบมากๆ ไม่จำเป็นต้องเป็น flight กลางคืนนะคะ แต่เป็น flight กลางวันที่มีคนกำลังหลับกำลังง่วงนอน แล้วเขาก็จะใช้เวลานี้เดินโดยการแกล้งเดินไปหาเพื่อนเดินไปเดินมาคอยสอดส่อง ซึ่งเขาอะค่ะจะมี sense มากๆ เขาก็จะสอดส่องคนที่เอาสัมภาระไว้ข้างบนนะคะ ดังนั้นน่ะเราก็ต้องระวังด้วยเนาะเรื่องสัมภาระอย่างตัวพี่กี้เองก็จะเอาไว้ข้างใต้ที่นั่ง แล้วก็กระเป๋าเราก็ไม่ควรเอาใหญ่มาก แล้วก็อาจจะมีกระเป๋าเล็ก ๆ ที่เราพกติดตัวไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงเนาะที่เป็น trick เป็น trick เพราะว่า หลาย ๆ คนนะคะก็จะเจอเรื่องนี้ อันต่อมาค่ะ หลังจากที่เราเจอแล้วเราอนุมานว่าอาจจะนะคะ อาจจะเพราะว่าจริง ๆ แล้วค่ะจะมีการ brief งานมาก่อน brief งานเนี่ยนะคะก็คือเขาจะ brief มาว่าวันนี้มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมีอัปเดตข้อมูลอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้ค่ะ หลาย ๆ สายการบินเขาก็ไม่กล้าที่จะประกาศตรง ๆ หรอกเนาะเพราะว่ามันก็ทำให้แบบมันก็ เราต้องคำนึงถึงภาพลักษณ์ของสายการบินด้วยถูกต้องไหมคะไม่ว่าสายการบินอะไรก็ตามเนาะดังนั้นเขาก็จะให้เราเป็นคนที่ระแวดระวังกันเองเนาะว่าใครจะแบบ คอยสอดส่องเวลาไหน ซึ่งหลาย ๆ ครั้งนะคะ การที่ลูกเรือช่วยสอดส่องกันเอง มันก็ทำให้เขาไม่สามารถลงมือได้ค่ะ โดยวิธีการนะคะ ถ้าเราเห็นแบบนี้เราจะทำอย่างไร ถ้ายกตัวอย่างเช่นกรรมการถามเราอ่ะเราจะไปอนุมานเลยไหมว่าเขาเป็นแบบผู้ร้ายหรือคนที่แบบจะมาขโมย ถูกต้องค่ะเราต้องไม่ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คือทำอย่างไรคะ แน่นอนค่ะ เราก็ต้องยิ้มแย้มนะคะแล้วก็คุยกับเขาด้วยความสุภาพ โดยการเสนอความช่วยเหลือค่ะ ด้วยจริงใจเลยนะ ด้วยความจริงใจการเสนอความช่วยเหลืออาจจะเสนอประมาณว่า ผู้โดยสาร วางสินค้าวางสัมภาระไว้ตรงนี้หรือเปล่าคะถ้าอย่างนั้นมีอะไรให้ช่วยไหมคะ อยากให้ช่วยหยิบไฟฉายไหมถ้าเป็น flight กลางคืน เราจะได้เป็นคนที่เป็น witness เป็นพยานด้วยเลยเนาะว่าเขาหยิบอะไรไป อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เขาบอกว่า อุ๊ยเอ้ยจำผิดจำผิด เขาก็จะมักใช้มุกนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะมีเป็น example นะคะของคำที่เราสามารถใช้ได้ในกรณีที่นะคะ บางสายเขาจะถามไหนลอง role play ซิลองดูซิว่าถ้าเกิดเจอเคสนี้จะทำยังไงเนาะเราก็ยกตัวอย่างได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้พี่เป็นแอร์เนาะพี่ก็เจอผู้โดยสารคนที่ดูน่าสงสัยเนาะกำลังแบบเปิดบินอ่ะแต่ที่นั่งไม่ได้อยู่ตรงนี้ แล้วอย่างนี้จะทำยังไง พี่ก็จะ "Excuse me, sir, do you need any assistance? Because I noticed that you were opening overhead bin. So can I help you find something? I also have a flashlight with me." พี่ก็จะบอกประมาณนี้ว่าเออพี่มีแบบเออไฟฉายนะอะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้เราก็รอดูนะคะว่าเขาจะบอกอะไร ทีนี้ส่วนมากนะคะเขาก็จะไม่ทำลงมือทำการใด ๆ ค่ะเขาก็จะรอเราไปก่อนแล้วเขาก็จะโอ้ยเดี๋ยวกลับไปนั่งที่ดีกว่าขอเบียร์ขอนู่นขอนี้ก็จะเปลี่ยนเรื่องไปเพื่อให้เราไปไกลจากตรงของเขา ซึ่งอันนี้นะคะ สิ่งที่เราทำเราต้องระวังนะคะว่าเราจะไม่ไปตัดสินเขาก่อน ไม่กล่าวร้าวไม่กล่าวหาเขา ไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาตกเป็นเป้า เพราะว่าเขาอาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่เราก็ต้องมีอะไรคะ safety awareness เสมอ เราจะไม่แบบละเลยมองข้ามพฤติกรรมที่มันเป็นแบบนั้นน่ะ เออ คือให้จำไว้นะคะว่าหน้าที่ของลูกเรือที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่อง safety ถ้าเรามี safety เนี่ยทุกอย่างอ่ะมันจะแบบตอบโจทย์นะนี่คือเหตุผลที่มีลูกเรือบนเครื่อง และต่อมานะคะสิ่งที่อยากจะให้สังเกตนะคะ หนูอาจจะเล่ากับกรรมการโดยการอธิบายว่าภาษากายอะค่ะเนาะ non verbal นะคะต่างๆเนี่ยมันสามารถออกมาอยู่แล้ว แล้วก็การใช้เทคนิคเชิงบวกแบบนี้นะคะ จะทำให้เขารู้สึกว่าไม่แบบ too offensive อะค่ะ ไม่รู้สึกว่าอุ๊ยเธอกำลังกล่าวหาฉันอยู่ แล้วก็ทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัยด้วยนะคะ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันมีเกิดขึ้นจริง ๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าใครไปเที่ยวก็ระวังตัวด้วยเนาะ อย่าลืมนะคะ อย่าเก็บทุกอย่าง เก็บเงิน เก็บพาสปอร์ต เก็บบัตรเครดิต เพราะว่าล่าสุดนะคะ เขามีเทคโนโลยีใหม่ค่ะ คือถ้าเกิดน้องๆเคยลองดูนะคะ จะมีfeed ขึ้นมาในข่าวนะคะว่า เขาอะบัตรก็ยังอยู่เงินหายไป แต่ทำไมบัตรเขาอะค่ะ มีการกดใช้ทั้งที่บัตรยังอยู่กับตัว อันนี้เกิดขึ้นได้ยังไงก็คือเขาสามารถจะมีเครื่องที่มัน Copy บัตรอะค่ะ คือเอาไปวางไว้ข้างๆ แล้วมัน Copy ได้ แล้วมันก็คือจะดูดข้อมูลไปหมดเลย มันแบบเทคโนโลยีมันไปไกลมากๆแล้ว ซึ่งอันนี้ก็เลยอยากจะฝากให้น้องๆนะคะสำหรับคนที่ไปเที่ยวเนาะ ไปเที่ยวด้วยตัวเองเนาะ โดยเฉพาะไปเที่ยวใกล้ๆ เช่นไปเที่ยวฮ่องกงเงี้ย อย่างพี่กี้ชอบไปบ่อย หรือไปที่แบบจีนจนนี้กำลังฮิตเลยนะคะ ก็ให้ระวังตัวด้วยค่ะ ส่วนเรื่อง scenario ต่างๆนะคะ ที่เป็น Emergency เนี่ย วันนี้ก็ขอลาไปด้วย เรื่องนี้นะคะก็คือถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์นี้จะทำอย่างไร สวัสดีค่ะ